นิยายสั้นเรื่องเพียงรักเดียว โดยว่านสี่ทิศ เมื่อความรักถูกทดสอบด้วยคำพูดและการกระทำที่ไม่ระวัง ความผิดหวังและความเจ็บปวดอาจทำให้สองหัวใจห่างกัน แต่เมื่อความจริงใจและการพยายามเริ่มต้นใหม่กลับมาอีกครั้ง ความรักอาจยังคงเติบโตขึ้นจากรอยร้าว หากเขาทั้งสองยอมให้โอกาสซึ่งกันอีกครั้ง ภานุเป็นหนุ่มเจ้าชู้ชื่อดังของสังคมไฮโซ วันหนึ่งเขาถูกปาปารัสซี่ถ่ายภาพขณะอยู่กับพิมพ์ในงานเลี้ยงหรู พิมพ์เป็นหญิงสาวอ่อนหวานผู้เพียบพร้อม และภาพนั้นถูกตีข่าวไปทั่วว่าเธอเป็นผู้หญิงคนใหม่ของเขา ทั้งที่พิมพ์ไม่เคยมีความสัมพันธ์ใดๆกับภานุเลยพ่อแม่ของพิมพ์โกรธจัดเพราะกลัวชื่อเสียงลูกสาวว่าจะเสียหาย พ่อแม่ของภานุเองก็เห็นว่าถ้าให้ทั้งสองคนมั่นหมายกันเสีย จะช่วยกลบกระแสข่าวลือและรักษาหน้าตาของทั้งสองฝ่ายเอาไว้ ณ ออฟฟิศใหญ่ของบริษัท ภานุกำลังนั่งทำงานอยู่ในห้องทำงานของตัวเองในออฟฟิศ เขากำลังจัดการเรื่องราวในบริษัทที่มีความยุ่งเหยิงอยู่แล้ว แต่กลับรู้สึกถึงความเครียดจากปัญหาความรักที่ยังค้างคาอยู่ในใจ ขณะเดียวกันมีผู้หญิงอีกคนชื่อ ดาว ที่เป็นพนักงานในบริษัทเดินเข้ามาในห้องทำงานของภานุ ดาว ภานุคะ ขอคุยกับพี่หน่อยได้ไหมคะ ภานุเงยหน้าขึ้นจากเอกสารแล้วตอบไปอย่างสุภาพ ภานุ มีอะไรครับดาว ดาว ยิ้มเล็กน้อย คือ ดาวอยากจะบอกพี่ว่า อย่าให้เรื่องความรักทำให้พี่เสียใจเลยค่ะ พี่มีหลายคนที่รักพี่นะคะ และดาวเองก็รู้สึกว่าเราสามารถเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตพี่ได้ ภานุนิ่งไปสักครู่รู้สึกไม่สบายใจที่ดาวเข้ามาพูดในเรื่องนี้ เขายังคงรักพิมพ์แต่ก็รู้ว่าเขาไม่สามารถตัดสินใจเลือกได้ง่ายๆ ภานุ ขอบคุณนะดาว แต่มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก ดาวยิ้มอย่าคิดมากเลยค่ะเย็นนี้ดาวว่าเราไปหาอะไรอร่อยๆทานกันเถอะนะคะ ชายหนุ่มไม่ตอบเพียงแต่ยิ้มเล็กน้อย ภานุนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานเขียนเอกสารไปเรื่อยๆแต่ใจคิดถึงพิมพ์ เฮ้อ ทำไมทุกครั้งที่คิดถึงเธอมันกลับรู้สึกว่าเราทำให้เธอเสียใจทุกครั้งนะ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเขากดรับสายทันที ภานุ สวัสดีครับ เสียงในโทรศัพท์ ภานุค่ะ พิมพ์จะไปหาที่บ้านพรุ่งนี้นะคะ มีเรื่องจะคุย ภานุ สีหน้าท่าทางเครียด พิมพ์ รู้ไหมครับว่าผมไม่เคยตั้งใจทำให้คุณเสียใจเลย เสียงในโทรศัพท์ แล้วทำไมถึงทำให้พิมพ์เสียใจทุกครั้ง อยากให้พิมพ์คิดว่าความรักของเราเป็นเรื่องจริง แต่เธอกลับรู้สึกเหมือนเป็นแค่คนที่ไม่มีค่า ภานุถอนหายใจหนักหน่วงเมื่อฟังคำพูดของพิมพ์ เขารู้ดีว่าเขายังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจเลือกใครสักคน และยิ่งไม่สามารถทำให้พิมพ์รู้สึกมั่นใจในความรักของเขา ภานุ พรุ่งนี้คงได้คุยกันครับ ขอโทษที่ทำให้เธอรู้สึกแบบนั้น เขาวางสายและมองไปที่หน้าต่างเห็นแสงอาทิตย์ที่เริ่มจางลงเขารู้สึกถึงความผิดหวังที่เขาไม่สามารถให้ความมั่นคงกับพิมพ์ได้เลย การหักหลังในวันสำคัญ ที่ร้านอาหาร วันนี้พิมพ์ได้เตรียมเซอร์ไพรส์ให้กับภานุในโอกาสครบรอบหมั้นของพวกเขา เธอเลือกที่จะมาพบเขาที่ร้านกาแฟแห่งเดิมที่เขาชอบไปกับเธอ ทั้งสองเคยใช้เวลาหลายชั่วโมงพูดคุยและทำความเข้าใจกัน ที่นี่แต่เมื่อพิมพ์เดินเข้าไปในร้านอาหาร เธอก็พบว่าภานุกำลังนั่งทานข้าวกับดาวผู้หญิงที่พิมพ์รู้จักดีว่าเป็นเพื่อนร่วมงานของภานุ ผู้หญิงคนนี้พยายามแสดงตัวว่าเป็นคนสำคัญของภานุ เมื่อพิมพ์เดินเข้าไปใกล้ทั้งภานุและดาวมองขึ้นมาด้วยท่าทีตกใจ โดยเฉพาะชายหนุ่มภานุยิ้มให้พิมพ์เล็กน้อย แต่เขากลับไม่ได้ลุกขึ้นต้อนรับเหมือนที่เขาควรทำในวันพิเศษเช่นนี้ พิมพ์ เสียงสั่นเครือ ภานุ คุณ คุณลืมว่ามันเป็นวันครบรอบหมั้นของเราหรอ ภานุรู้สึกเหมือนโดนจับได้เขามองพิมพ์อย่างลังเลและไม่รู้ว่าจะอธิบายอย่างไร ภานุ เสียงเบา พิมพ์ ผมขอโทษครับ ผมไม่ได้คิดว่าจะมาเจอเธอที่นี่ คือ ดาวแค่ชวนมาทานข้าวนะครับ ดาวพยายามยิ้มอย่างอึดอัดแต่พิมพ์กลับรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบของเธอกำลังพังทลายลงไป พิมพ์ ชวนมาทานข้าว แล้ววันนี้ล่ะคะ ความสำคัญของเราสองคนละ คุณไม่คิดถึงฉันเลยเหรอ น้ำตาเริ่มคลอเบ้าพิมพ์รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นแค่ตัวเสริมในชีวิตของภานุ ไม่มีความสำคัญใดๆในวันที่สำคัญที่สุดสำหรับความรักของพวกเขา พิมพ์ ถ้าคุณรักฉันจริงๆทำไมถึงทำแบบนี้ ฉันไม่สามารถทนกับการถูกหักหลังได้อีกแล้ว พิมพ์หันหลังเดินออกจากร้านไปอย่างรวดเร็ว โดยไม่หันกลับมามองภานุเลยแม้แต่น้อย ขณะที่ภานุมองเธอไปด้วยความรู้สึกผิด แต่เขาก็ไม่รู้จะพูดอะไรให้เธอสบายใจ บ้านของภานุ ในช่วงกลางคืนหลังจากเหตุการณ์ร้านอาหาร พิมพ์ได้เดินทางมาหาภานุที่บ้านของเขา พิมพ์ตั้งใจว่าจะพูดคุยอย่างจริงจังเพื่อแก้ไขความเข้าใจผิดทั้งหมด และต้องการที่จะหาคำตอบจากภานุเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันครบรอบหมั้น ภานุเปิดประตูต้อนรับพิมพ์ด้วยท่าทางเครียดเครียดและพิมพ์ก็สามารถสัมผัสได้ถึงความผิดปกติในตัวเขา ทันใดนั้นพิมพ์ก็เห็นบางสิ่งที่ทำให้เธอแทบจะล้มทั้งยืน โทรศัพท์ของภานุที่ถูกทิ้งไว้บนโต๊ะ มีข้อความจากดาวที่เขียนว่า คืนนี้มาเจอกันนะคะพี่ภานุคิดถึงมากเลย พิมพ์ มองไปที่ข้อความในโทรศัพท์ด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ภานุ คุณ คุณมีอะไรกับดาวเหรอ ภานุมองพิมพ์ด้วยสีหน้าตกใจและไม่รู้จะอธิบายอย่างไร เขาพยายามหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาหยุดข้อความนั้น แต่พิมพ์ไม่ให้โอกาสเขาคว้าหมับที่มือของเขาและพูดอย่างรวดเร็ว ภานุ พิมพ์ ไม่ใช่แบบที่เธอคิดนะครับ พิมพ์ น้ำตากลอ ไม่ใช่แบบที่ฉันคิดเหรอ ทำไม ทำไมคุณถึงต้องทำให้ฉันรู้สึกเหมือนเป็นคนโง่แบบนี้ ถ้าคุณรักฉันจริงทำไมถึงต้องแอบมีอะไรกับดาว ภานุเปิดปากจะอธิบายแต่พิมพ์กลับไม่ฟังเขาไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้ทันที เพราะทุกคำพูดของเขาดูเหมือนจะเป็นการโกหกไปหมด พิมพ์ ฉัน ฉันไม่สามารถอยู่กับคนที่ไม่ซื่อสัตย์ได้อีกแล้ว ฉันขอถอนหมั้น ภานุมองเธออย่างสิ้นหวังเขารู้ว่าเขาทำพลาดไปมากขนาดไหน แต่เขาก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นได้แล้ว พิมพ์ ถ้าคุณรักฉันจริงๆคุณคงไม่ทำแบบนี้ ฉันเจ็บปวดมากพอแล้ว พิมพ์เดินออกจากบ้านไปด้วยหัวใจที่แตกสลาย ท่ามกลางความเงียบและการยอมรับว่าความรักของเธอกับภานุนั้นจบลงแล้ว เหตุการณ์ทุกอย่างที่ผ่านมาสร้างความเสียใจอย่างที่สุดให้กับพิมพ์ จนทำให้เธอตัดสินใจถอนหมั้นจากภานุ แม้ภานุจะพยายามทำทุกอย่างเพื่ออธิบาย แต่ความเสียใจและความผิดหวังที่เธอได้รับนั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าที่จะให้อภัยได้อีก การเปิดเผยความจริงให้เขารู้ ออฟฟิศของภานุ ในวันที่ภานุกำลังยุ่งกับการประชุมสำคัญในออฟฟิศ ดาวรู้สึกว่าเธอมีความสัมพันธ์ที่พิเศษกับภานุ แม้เขาจะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือและให้คำปรึกษาในเรื่องต่างๆ แต่ความรู้สึกของดาวกลับเริ่มเติบโตเกินกว่าคำว่าเพื่อนร่วมงาน จนกระทั่งในวันหนึ่งดาวตัดสินใจที่จะเปิดเผยความรู้สึกของเธอกับภานุ ดาว ในห้องประชุมที่ว่างเปล่า ภานุ อยากคุยกับพี่เรื่องสำคัญค่ะ ภานุมองหน้าดาวแล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงสุภาพ ภานุ ว่าไงครับดาว ดาว หายใจลึกๆ พี่ภานุคะ ดาวชอบพี่ค่ะ อยากให้พี่ลองเปิดใจรับความรู้สึกนี้ ภานุเงียบไปสักพักเขามองไปที่ดาวด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความลังเล พานุ ดาว ผมขอโทษที่ทำให้เธอคิดแบบนั้นแต่ ผมมีคนที่รักอยู่แล้ว ดาว หน้าเศร้าและพยายามเก็บอารมณ์ หมายความว่า พี่มีคนอื่นอยู่แล้วใช่ไหมคะ พานุพยักหน้าและตอบด้วยเสียงที่จริงจัง พานุ ใช่ครับ ผมมีคนรักอยู่แล้วและผมไม่สามารถตอบรับความรู้สึกของดาวได้ ดาวนั่งเงียบไปสักพักรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบของเธอล้มลงในทันที น้ำตาที่เธอพยายามห้ามไม่ให้ไหลก็เริ่มคลอที่ดวงตา เธอลุกขึ้นยืนและหันหลังเดินออกจากห้องไป ดาว เสียงสั่นเครือ ขอโทษค่ะ ฉันคงต้องไปแล้ว เหตุการณ์นี้ทำให้ดาวรู้สึกว่าเธอเป็นแค่เพียงคนที่เข้าใจผิดคิดว่าเธอมีสิทธิ์ในหัวใจของพานุ และในที่สุดเธอได้รู้ว่าเขาไม่ได้รู้สึกแบบเดียวกันกับเธอเลย การเข้าใจผิดเรื่องข้อความลับจริงหรือ บ้านของพานุ พานุและพิมพ์นัดเจอกันที่บ้านของพานุหลังจากเกิดเหตุการณ์ในร้านอาหาร พานุตัดสินใจที่จะอธิบายให้พิมพ์เข้าใจความจริงเกี่ยวกับข้อความที่พิมพ์เห็นในโทรศัพท์ของเขาเมื่อหลายวันก่อน ซึ่งเป็นข้อความจากดาวที่พิมพ์เข้าใจผิดว่าเป็นการนัดแนะความสัมพันธ์ที่ลับๆ พานุ นั่งลงข้างพิมพ์ พิมพ์ ผมต้องขอโทษนะที่ทุกอย่างมันดูเหมือนกับว่าผมทำให้คุณไม่เข้าใจ พิมพ์ มองไปที่พื้น ทำไมถึงต้องมีความลับอยู่ในโทรศัพท์ของคุณ คุณบอกว่ามีแต่ฉันแล้วทำไมต้องมีคนอื่น พานุถอนหายใจลึกๆก่อนที่จะพูดอย่างระมัดระวัง พานุ พิมพ์ ข้อความที่เธอเห็นนั้นไม่ใช่สิ่งที่เธอคิด ดาวเป็นเพื่อนร่วมงานของผมเธอส่งข้อความมาถามเรื่องงานบางเรื่องที่เกี่ยวกับโปรเจกต์ที่เราทำร่วมกัน ขอโทษจริงๆที่ทำให้คุณเข้าใจผิดผมไม่เคยคิดจะปิดบังคุณเลย พิมพ์ยังคงทำหน้างองำและไม่พูดอะไรออกมา เธอรู้สึกเหมือนความเชื่อใจที่เคยมีเริ่มจะสั่นคลอน พิมพ์ เสียงเบา ถ้าอย่างนั้นทำไมไม่บอกฉันตั้งแต่แรก ทำไมต้องรอให้ฉันเห็นเอง พานุ ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ ผมคิดแค่เรื่องงานแต่หลังจากที่คุณเห็นข้อความนั้น ผมรู้แล้วว่าผมควรจะบอกคุณแต่แรก พิมพ์ยังคงนิ่งเงียบแต่พานุก็รู้ว่าความรู้สึกของพิมพ์ตอนนี้เจ็บปวดจนแทบจะไม่สามารถหาทางอธิบายได้ พานุ พูดอย่างจริงจัง พิมพ์ ถ้าผมทำให้คุณเสียใจหรือรู้สึกไม่มั่นใจในตัวผม ผมขอโทษจากใจจริง ผมไม่เคยตั้งใจทำให้คุณรู้สึกแบบนี้เลย พิมพ์มองไปที่พานุเธอยังไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าจะเชื่อเขาได้อีกหรือไม่ แต่เธอก็เริ่มรู้สึกถึงความจริงใจที่เขาพยายามจะสื่อสาร พิมพ์ ถอนหายใจ ฉันแค่ไม่อยากถูกหลอกอีกแล้ว ถ้าคุณรักฉันจริงทำไมไม่เคยบอกความจริงกับฉันตั้งแต่แรก ภานุรู้สึกหดหู่เขาเข้าใจดีว่าความเข้าใจผิดนั้นทำให้พิมพ์เสียใจมากแค่ไหน และเขาจะทำทุกทางเพื่อพิสูจน์ให้เธอเห็นว่าเขารักเธอจริงรักเธอจริงแม้จะเป็นเรื่องยากลำบากแค่ไหนก็ตาม การตัดสินใจที่เด็ดขาด หลังจากเหตุการณ์หลายๆ อย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างภานุกับพิมพ์เริ่มห่างเหิน พิมพ์ตัดสินใจที่จะคุยกับภานุเรื่องถอนหมั้นอย่างจริงจัง แม้เธอจะยังรักเขามากแค่ไหน แต่ทุกอย่างดูเหมือนจะไม่เป็นไปตามที่เธอหวังไว้ และความผิดหวังที่เกิดขึ้นก็สะสมจนถึงจุดที่พิมพ์ไม่สามารถทนได้อีกต่อไป พิมพ์นัดภานุมาที่บ้านของเธอในช่วงเย็น โดยไม่บอกล่วงหน้าว่ามีเรื่องอะไรสำคัญที่จะพูด เมื่อภานุมาถึงเขาก็พบว่าพิมพ์นั่งรออยู่ในห้องนั่งเล่นของบ้าน เธอมีสีหน้าจริงจังและเครียด ภานุ ยิ้มให้เธอ พิมพ์ วันนี้มีอะไรหรือครับ พิมพ์ ถอนหายใจ ภานุ ฉันคิดว่าความรักของเรามันไม่เหมือนเดิมแล้ววะนะ ฉันไม่รู้ว่าคุณรู้สึกยังไงแต่มันเหมือนคุณไม่ได้สนใจฉันเหมือนก่อนแล้ว ภานุรู้สึกเหมือนโดนตอกหน้าเขาคิดว่าเขาจะสามารถจัดการทุกอย่างได้ แต่นี่มันต่างออกไป ภานุ น้ำเสียงอ่อนลง พิมพ์ อย่าเพิ่งพูดแบบนั้นสิครับผมรู้ว่าเราอาจจะมีปัญหาบ้างแต่เราสามารถแก้ไขมันได้ พิมพ์มองไปที่เขาอย่างเงียบๆก่อนที่จะพูดออกมาอย่างเด็ดขาด พิมพ์ ฉันตัดสินใจแล้วค่ะภานุ ฉันขอถอนหมั้นเราคงไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้อีกแล้ว ถ้าคุณรักฉันจริงคุณคงไม่ทำให้ฉันรู้สึกแบบนี้ ภานุรู้สึกเหมือนทั้งโลกหยุดหมุน เขาไม่เคยคิดว่าพิมพ์จะพูดคำเหล่านี้ออกมา แต่ในตอนนี้เขารู้แล้วว่าเธอเอาจริง ภานุ พยายามขอโทษ พิมพ์ อย่าเพิ่งทำแบบนั้นเลยครับผมขอโทษจริงๆ ผมจะปรับตัวผมจะทำให้มันดีขึ้น พิมพ์ไม่ตอบอะไรแต่สีหน้าของเธอแสดงออกถึงความเจ็บปวดที่สะสมมานาน ภานุรู้สึกว่าเขาต้องรีบทำอะไรบางอย่างเพื่อไม่ให้มันสายเกินไป ที่ร้านอาหาร ในวันเสาร์ที่ดูเหมือนจะเป็นวันธรรมดา ภานุได้ชวนพิมพ์มาทานข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นร้านที่ทั้งคู่เคยไปด้วยกันบ่อยๆ สถานที่นี้เคยเต็มไปด้วยความทรงจำดีๆ แต่ตอนนี้มันกลับรู้สึกเหมือนการนัดพบที่อึดอัด หลังจากนั่งลงที่โต๊ะภานุก็เริ่มพูดถึงเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว แต่สิ่งที่ทำให้พิมพ์รู้สึกผิดหวังที่สุดก็คือการที่ภานุไม่ได้ให้ความสำคัญกับเธอมากเท่าที่ควร พิมพ์ไม่สามารถทนกับการที่ภานุมองแต่โทรศัพท์มือถือและไม่ให้ความสนใจกับเธอเลยอีกต่อไป พิมพ์เงียบไปพักหนึ่งก่อนที่จะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่แข็งกร้าว พิมพ์ ภานุ ทำไมคุณไม่เคยให้เวลาและความสำคัญกับฉันเลย ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นแค่คนที่ต้องรออยู่ข้างหลังคุณตลอดเวลา ภานุมองไปที่โทรศัพท์ของตัวเองและพยายามอธิบาย ภานุ พิมพ์ ขอโทษครับผมแค่ต้องตอบอีเมลเรื่องงานไม่ได้ตั้งใจให้เธอรู้สึกแบบนี้ พิมพ์กอดอกและมองไปที่เขา พิมพ์ แค่เรื่องงาน แต่เราอยู่ด้วยกันในวันนี้คุณยังไม่เห็นเลยเหรอว่าฉันรู้สึกยังไง ทุกครั้งที่เรามีเวลาพักผ่อนคุณมักจะทำตัวเหมือนมีสิ่งอื่นที่สำคัญกว่าฉัน ภานุเริ่มรู้สึกหดหู่ในใจเขารู้ดีว่าเขาผิดแต่เขาก็ไม่รู้จะทำยังไง ภานุ ยิ้มฝืน พิมพ์ ผมขอโทษจริงๆมันไม่ได้ตั้งใจ ผอมาจะปรับปรุงตัวเอง พิมพ์จ้องเขาตาเขมองงอก่อนที่จะตอบอย่างเด็ดขาด พิมพ์ ภานุ ฉันคิดว่ามันถึงเวลาที่เราควรจะจบกันแล้ว ฉันไม่อยากเป็นคนที่ต้องทนเจ็บปวดกับการถูกมองข้ามแบบนี้อีกต่อไป ภานุรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายลง เขารู้แล้วว่าถ้าพิมพ์เอาจริงเรื่องถอนหมั้น เขาจะสูญเสียเธอไปแน่ๆ เขาตัดสินใจว่าไม่สามารถปล่อยให้มันเป็นเช่นนั้นได้ ภานุ รีบพูด พิมพ์ รอสักครู่ครับให้ผมอธิบาย ผอมาจะพยายามให้ความสำคัญกับเธอมากขึ้นจริงๆ ภานุเริ่มรู้ตัวว่าเขาได้ทำผิดพลาดมากมายจนถึงจุดที่พิมพ์เริ่มจะเอาจริงเรื่องถอนหมั้น เขาเข้าใจว่าถ้าไม่รีบแก้ไขสถานการณ์นี้ เขาจะสูญเสียเธอไปอย่างถาวร การตามง้อในวันที่เธอเสียใจ สวนสาธารณะในช่วงเย็น หลังจากที่พิมพ์ได้ตัดสินใจถอนหมั้นจากภานุ และบอกลาเขาไปหลายวันภานุก็ยังคงไม่สามารถทำใจยอมรับได้ เขารู้สึกว่าเขาทำผิดไปมากแค่ไหน แอลมันทำให้เขาตัดสินใจทำทุกวิถีทางเพื่อขอโอกาสจากพิมพ์อีกครั้ง เขาต้องการแสดงให้เธอเห็นว่าเขารู้สึกผิดและอยากแก้ไขทุกอย่างที่ทำให้เธอเสียใจ ในวันหนึ่งที่พิมพ์ออกไปเดินเล่นเพื่อเคลียร์ใจในสวนสาธารณะ ภานุซึ่งตามมาหาพิมพ์มาหลายวันก็พบเธอกำลังนั่งอยู่ที่ม้านั่งในสวน ข้างๆของเธอมีหนังสือที่เปิดทิ้งไว้ที่หน้าโปรดของเธอ ดูเหมือนพิมพ์จะกำลังมองไปข้างหน้าและไม่ได้ตั้งใจให้ใครมารบกวน ภานุเดินเข้าไปช้าๆหัวใจของเขาตื่นเต้นและเต็มไปด้วยความกังวล เขายืนอยู่ตรงหน้าพิมพ์และนิ่งไปสักพักหนึ่งก่อนที่จะพูด ภานุ เสียงแผ่วเบา พิมพ์ พิมพ์หันมองขึ้นไปที่เขาสีหน้าของเธอไม่มีรอยยิ้มเลยแม้แต่น้อย พิมพ์ เสียงเรียบ ทำไมคุณถึงตามมาที่นี่ พานุ พูดเสียงสั่น พิมพ์ ผมขอโทษนะครับ ผมไม่ควรทำแบบนั้นเลย ผมทำให้เธอรู้สึกเสียใจและผิดหวังมากเกินไป ผมไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดีแต่ผอมอ ผมขอโอกาสจากคุณ พิมพ์มองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เธอไม่ตอบอะไรแต่พานุไม่ยอมแพ้ พานุ นั่งลงข้างๆพิมพ์ พิมพ์ ผมไม่ได้ต้องการทำร้ายคุณเลยจริงๆ ผมรู้ว่าไม่ใช่แค่คำขอโทษจะทำให้คุณเชื่อใจผมได้ แต่มันเป็นสิ่งที่ผมต้องทำให้คุณรู้ว่า ผมรักคุณมากแค่ไหน พิมพ์ถอนหายใจหนักๆ แต่ครั้งนี้เธอไม่ได้เดินหนีหรือบอกลาเขาไปเหมือนก่อนหน้านี้ พิมพ์ คุณรู้ไหม ฉันเคยหวังว่าคุณจะรักฉันมากกว่าที่คุณรักตัวเอง แต่ตอนนี้ฉันไม่รู้แล้วว่าฉันสามารถเชื่อคุณได้อีกหรือเปล่า พานุมองเธอด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความเศร้า พานุ พิมพ์ ผมเข้าใจครับ ถ้าผมทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ได้รับความสำคัญ ผมขอโทษจากใจจริง ผมอยากให้โอกาสแก้ไขมันอยากทำให้มันดีขึ้น ได้โปรดให้โอกาสผมอีกครั้งนะครับ พิมพ์นิ่งไปสักพักก่อนที่จะยอมพูดออกมาอย่างช้าๆ พิมพ์ เสียงแผ่ว ฉันไม่รู้ว่าให้โอกาสคุณอีกครั้งจะดีหรือเปล่า แต่ว่า ถ้าคุณจริงจังฉันจะรอดู พานุรู้สึกถึงความหวังที่เริ่มกลับคืนมาในหัวใจ เขารู้ว่าเขายังต้องทำหลายอย่างเพื่อพิสูจน์ตัวเอง แต่การที่พิมพ์ยอมให้โอกาสครั้งนี้ถือว่าเป็นสัญญาณดีๆที่เขาควรจะใช้เพื่อไม่ทำให้มันเสียไป การแสดงความจริงใจผ่านการกระทำ ที่ร้านหนังสือที่พิมพ์ชอบไป หลังจากเหตุการณ์ในสวนสาธารณะพานุตัดสินใจว่าจะไม่หยุดแค่การพูดขอโทษ เขารู้ดีว่าแค่คำพูดมันไม่สามารถทำให้พิมพ์เชื่อใจเขาได้ เขาต้องทำให้พิมพ์เห็นว่าเขาเปลี่ยนไปและพร้อมที่จะให้ความสำคัญกับเธอมากขึ้น พานุรู้ว่าพิมพ์ชอบไปที่ร้านหนังสือทุกวันหยุด และเขาก็รู้ว่าเธอชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับการพัฒนาตนเองและการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี เขาจึงไปที่ร้านหนังสือและหาหนังสือที่เขาคิดว่าพิมพ์น่าจะชอบ รวมทั้งเขาเลือกหนังสือเล่มหนึ่งที่เกี่ยวกับการปรับตัวในความสัมพันธ์ เพื่อแสดงให้เธอเห็นว่าเขากำลังพยายามที่จะเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงตัวเอง เมื่อพิมพ์เดินเข้ามาในร้านหนังสือที่เขาซื้อวางอยู่บนโต๊ะใกล้ๆกับมุมที่เธอมักจะไปนั่ง พิมพ์ หยุดมองไปที่โต๊ะ นี่มัน หนังสือที่ฉันเคยพูดถึง คุณ ภานุยิ้มบางๆเมื่อเห็นว่าเธอเริ่มสนใจสิ่งที่เขาทำ ภานุ เดินเข้าไปหาพิมพ์ พิมพ์ ผมรู้ว่าผมทำผิดไปมากมาย แต่ผมอยากให้คุณรู้ว่าผมกำลังพยายามที่จะปรับตัว ผมไม่อยากเสียคุณไปครับ พิมพ์มองไปที่เขาแล้วลูบหน้าปกหนังสือ พิมพ์ คุณไม่ได้ต้องการแค่แสดงให้ฉันเห็นว่าคุณเปลี่ยนแปลง แต่คุณต้องพิสูจน์มันด้วยการกระทำจริงๆ ภานุพยักหน้าและพูดออกมาด้วยความมั่นใจ ภานุ ผมรู้ครับและผมจะทำทุกวิถีทางเพื่อแสดงให้คุณเห็นว่าผมรักคุณและจะไม่ทำให้คุณเสียใจอีก พิมพ์มองเขาไปครู่หนึ่งแล้วน้ำตาก็เริ่มคลอขึ้นมาอีกครั้ง พิมพ์ ถ้าคุณสัญญาจะเปลี่ยนไป ให้โอกาสฉันอีกครั้งเถอะ ภานุรู้สึกเหมือนถูกปลดปล่อยจากความกดดันทั้งหมด เขาจับมือพิมพ์เบาๆและพูดด้วยเสียงจริงจัง ภานุ ผมสัญญาครับพิมพ์ ฉันจะทำให้ดีที่สุด พิมพ์ยิ้มให้กับเขาน้อยๆ แม้จะยังไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เธอก็เริ่มรู้สึกถึงความจริงใจที่ภานุแสดงออกมา และนั่นทำให้เธอยอมให้โอกาสอีกครั้งอย่างเต็มใจ ในส่วนลึก การกลับมาของความเชื่อใจ ณ สวนสาธารณะ หลายเดือนหลังจากที่ภานุได้พิสูจน์ความรักและความจริงใจให้พิมพ์เห็นจากการกระทำและคำสัญญาที่เขาให้ไว้ ทั้งคู่ได้เรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตและพยายามเข้าใจกันมากขึ้น พิมพ์เริ่มเปิดใจให้กับภานุอีกครั้ง แม้ว่าจะต้องใช้เวลานานกว่าจะก้าวผ่านความเจ็บปวดที่เคยเกิดขึ้นจากความเข้าใจผิดและความละเลยจากภานุ วันหนึ่งภานุพาพิมพ์มาที่สวนสาธารณะที่พิมพ์เคยมานั่งเศร้าเมื่อครั้งก่อน เขาจะเตรียมแผนการเล็กๆเพื่อนำเธอกลับมาที่จุดเริ่มต้นขององค์การสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆที่ดีกว่าเดิม พิมพ์มองไปรอบๆสวนและยิ้มบางๆเมื่อเห็นความพยายามของภานุในการทำให้บรรยากาศอบอุ่นและสบายใจ พิมพ์ ยิ้ม ทำไมวันนี้ดูเงียบๆนะ ภานุ ยิ้มกลับก็เพราะผมอยากให้มันเป็นวันที่เรามีแค่กันแอละกัน พิมพ์ ผมอยากขอโทษที่ทำให้คุณต้องผ่านช่วงเวลาที่เจ็บปวดมา พิมพ์มองเขาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจ พิมพ์ ฉันรู้ว่าเราเคยเจอกับเรื่องยากๆมากมาย แต่ฉันก็เห็นความพยายามที่คุณทำ และวันนี้ฉันรู้สึกว่า เราเริ่มต้นใหม่ได้จริงๆ ภานุยิ้มด้วยความรู้สึกปลาบปลื้ม เขาหยิบกล่องเล็กๆออกมาจากกระเป๋าและยิ้มให้พิมพ์ ภานุ พิมพ์ ผมอยากให้คุณรู้ว่าผมจะรักและใส่ใจคุณตลอดไปกล่องนี้เป็นสัญญาของผม พิมพ์รับกล่องและเปิดออกมาภายในเป็นสร้อยข้อมือที่มีข้อความสลักว่า รักเธอเสมอ พิมพ์น้ำตาคลอแต่ครั้งนี้มันไม่ใช่การร้องไห้จากความเสียใจ แต่เป็นน้ำตาของความสุขและความอบอุ่นในหัวใจ พิมพ์ เสียงเบา ขอบคุณนะคะภานุ ทั้งคู่กอดกันกลางสวนที่เต็มไปด้วยความเงียบสงบ งานแต่งเพียงครั้งเดียว หลังจากที่พิมพ์ตัดสินใจให้โอกาสภานุ และทั้งคู่ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ที่เต็มไปด้วยการสื่อสารและความเข้าใจ พวกเขาก็รู้สึกว่าเวลานี้มันคือช่วงเวลาที่พร้อมสำหรับการก้าวไปข้างหน้า ด้วยความรักและความพยายามที่มีให้แก่กัน ในที่สุดพวกเขาก็จัดงานแต่งงานในวันที่มีแสงแดดอ่อนๆในสวนดอกไม้ที่สวยงามซึ่งเป็นสถานที่ที่ทั้งคู่เคยไปเดินเล่นและพูดคุยกันเมื่อครั้งที่ความสัมพันธ์เริ่มต้น ในงานแต่งงานภานุยืนอยู่ข้างๆพิมพ์ในชุดแต่งงานสีขาวที่งดงาม และทั้งคู่มองตากันด้วยความรักที่มีต่อกัน ภานุ ยิ้ม พิมพ์ การได้ยืนอยู่ข้างๆคุณในวันนี้มันเป็นสิ่งที่ผมรอคอยมานานผมสัญญาว่าจะรักคุณตลอดไป พิมพ์ น้ำตาคลอ ภานุ ขอบคุณที่ทำให้ฉันรู้ว่ารักแท้ไม่ใช่แค่คำพูดแต่เป็นการกระทำและความพยายามที่จะไม่ทำให้คนที่เรารักต้องเสียใจ ทั้งสองคนแลกเปลี่ยนคำสาบานรักก่อนที่พระสงฆ์จะประกาศให้ทั้งสองเป็นสามีภรรยาอย่างเป็นทางการ หลังจากพิธีเสร็จสิ้นพวกเขาจับมือกันเดินออกจากโบสถ์ไปอย่างมั่นคง ภานุและพิมพ์รู้ดีว่าแม้จะมีอุปสรรคในอนาคต แต่ความรักและความตั้งใจที่จะดูแลกันจะทำให้พวกเขาผ่านไปได้ทุกอย่าง และจากนี้ความรักของทั้งคู่ก็เริ่มต้นใหม่ในบทใหม่ที่เต็มไปด้วยความสุขและความเชื่อใจที่ยั่งยืน จนวันสุดท้ายที่ทั้งคู่จะได้สร้างชีวิตคู่ที่สวยงามร่วมกันอย่างแท้จริงตลอดไป จบบริบูรณ์ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
Following the leader down a street to get what we can.